มาเก็บกลุ่มนี้กันจ้ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน นี่
Jag bryter av dem så slipper jag rensa dem.
อือฮึ นี่ได้ค่ะ พี่ มาเก็บอีกด้านหนึ่งจ้ะ โอ้โห เดี๋ยวเด้อ อันนี้มันคือเป็นจังซี่ ออกมาทั้งยวง เนี่ยจ้ะ ว่าสิเก็บทีละดอก มันคือออกมาเบิด งามอยู่จ้ะ มันก็มีออกหลายอยู่ค่ะ ออกแบบว่า เพิ่งแต่ออกมาแล้วก็ออกมาโดนแล้วก็มีก็ มันก็แก่เบิดแล้วเนาะ เบิ่งแน่นี่ ขาน่ะ โปะไว้จ้ะ โปะไว้กันความหนาวเนาะ ซอยๆ กันไปจ้ะ ทุกท่านจ้า ดู เจ๊เจอกลุ่มเห็ดดำเนาะ เยอะมากเลยนู่น เดี๋ยวค่อยๆ ขยับเนาะ บางทีโทรศัพท์อะ เขาไม่กันสั่นนะจ๊ะทุกท่าน <laughs> บางทีก็กันสั่น เจ๊ว่าเขากันสั่นแหละ แต่ว่าเจ๊คงขยับกล้องเร็วไปนะ ดูยาวมาก ยาวมากค่ะ นู่นดู เต็มเลย นู่นดู ทางนู้นอีกไกลๆเนาะทุกท่าน แล้วก็นู่นลึกๆไปนู่นอีก นู่น ข้างล่างเต็มเลยทุกท่านจ้าไป ไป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 ให้ดูเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มเก็บกันเลยค่ะดูนะคะ เต็มเลยค่ะดู เต็มเลยนะคะ ดูตรงนั้น นู่น นู่นไปข้างล่างนู่นอีกค่ะ ไปไปเดี๋ยวทุกท่านจะรอเนาะ เดี๋ยวจะรอกันไปเราเริ่มต้นจากตรงนี้เลยจ้า ตอนนี้ก็เก็บแบบ โอ้โห <laughs> น่าจะเก็บกรรไกรไม่ทันแล้วจ้ะทุกท่าน ขอเก็บมือแบบสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ หักไปข้างๆเลยจ้ะ นี่เนาะ เจ๊นี่ใช้กรรไกรไม่ค่อยถนัดค่ะ ก็เลย ขออนุญาตใช้มือจ้า ไหนลองทำอย่างนี้ เพียได้อยู่จ้ะ หักจังสิเนาะ เพียบ่เละเลย แต่ว่ามือต้องเบาๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบดอกเห็ดไปสวยๆเนาะ มือก็เบาๆจังสินะ คือเฮาจับจังสิได้อยู่ แต่ว่าเฮาอย่าไปบีบเพิ่นจังสินะ ค่อยๆไปเพื่อ ได้อยู่จ้ะ รากก็บ่ได้ติดไปเลยจ้ะ เฮาหักเอา ค่อยๆเฮ็ดเนาะ นี่คนดูกับคนเก็บ มันแบบ มันยากเนาะพี่น้อง เพราะว่า คนเก็บนี่คันเพิ่นเห็นเนี่ยเพิ่นอยากเก็บเลยเด้ เพิ่นบ่ได้อยากแบบปานนีตทาเด้ค่ะ อันนี้เฮาบ่เก็บไปเบิดเด้อจ้ะ เก็บอันนี้ไว้ อ้าว เหลือไว้หน่อยจ้ะ ไปกลุ่มนี้จ้ะ กลุ่มนี้จ้าทุกท่าน โอ้โห สวยมาก เธอสวยมากค่ะ คือจะพยายามให้มันเป็นดอกๆเนาะ อุ๊บ บ่ได้ <laughs> เก็บทีละดอก <laughs> ก็คือสิเก็บทีละดอกเห็ดหยัง ปั๊วเลยดู นี่มันเป็นแค่ฝุ่นเนาะ มันเป็นไอ้นี่ของสนจังสินะ ขยะ แต่บ่เป็นหยังค่ะ ไปเทตากไว้สักคืนหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็สิร่วงไปเองนะจ๊ะ โอ้ย เห็ดดำเด้อพี่น้อง เห็ดดำขาสม เจ๊เอิ้นขาสมได้อจ้ะ บางท่านก็เรียกแบบขาไอเนี่ย ขาเหลืองแล้วแต่ละค่ะเปีย โอ้เห็ดจังสี่เด้อ คือมันหลายโพดอันนี้ ก็เลยบ่ใหญ่เนาะ ปิดไว้ปะ พยายามเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ เนาะ เพีย เอาต้ม เจ๊เอาไปต้มไว้บางส่วนแล้วเนาะ เอาไปต้ม คันตากบ่ทัน ตากแล้วมันแห้งบ่ทัน สถานที่บ่มี เจ๊ต้มเลยจ้า มีนะคะ มีช่องเก็บเห็ดขอซื้อเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเจ๊ก็ต้องขอโทษเนาะ บ่ได้ขายด้วยจ้ะพี่น้องจ้า เอาเลยค่ะทุกท่านจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ใกล้ได้จบแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิงซุมนั่นอยู่นั่น หลายๆ จังซี่แหม ป๊าดแหม ป่านี่แหม หลายกระโดกกระเดะ <laughs> กระโดกกระเดะกระดุกกระดิก <laughs> อันนี้บ่เก็บดอกจ้ะ ถ้ามันหลายมันเลือกได้อยู่จ้ะ เฮาบ่จำเป็นต้องเก็บไปเบิดดอกค่ะ เก็บแต่ว่าดอกงามๆ ใหญ่ๆ อันนี้ก็ไว้นี่แหละค่ะ ใส่ละเบิ่ง เพียพี่น้องค่ะ หลายหลาย อันนี้คือสิได้เกือบเบิดเนาะ อันนี้เนาะ โอ้ยแม่ คักอีหลีค่ะ เดี๋ยวเก็บกลุ่มนี้แล้ว เจ๊ก็สิขอจบคลิปเลยนะจ๊ะเด้อพี่น้องจ๋า มาพ้อกันคลิปหน้าละค่ะ เดี๋ยวสิได้เก็บแบบว่าม่วนกุบม่วนกุบให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเจ๊ก็สิตัดต่อแบบว่าเก็บให้ม่วนๆ ให้เบิ่งนะจ๊ะ ก็หลายๆ ท่านก็มักเบิ่งอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ลางเทื่อเจ๊ก็อยากให้เห็นธรรมชาติป่าสวีเดนเด้อจ้ะ ก็เลยได้ถ่ายแบบว่ารวมๆ ให้เบิ่งจังซี่เด้อจ้ะเด้อ งามอีหลีจ้ะ ป่าเพิ่นน่ะ เอ้า เพิ่นคือบ่ลง เพิ่นคือบ่ลงตะกร้าแหม ข่อยคือโยนผ่านตะกร้าข่อย โอเคเด้อจ้ะเด้อ มาพ้อกันคลิปต่อไปจ้ะทุกท่านจ้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการชมคลิป แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอด แล้วก็เบิ่งคลิปจนจบได้จ้ะเด้อ ขอให้ชีวิตมันๆ เฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาได้จ้ะเด้อ เอ้า ข่อยมาทางนี้ ข่อยคือพ้ออีก ข่อยคือบ่ได้จบคลิปจักเทื่อดอกพี่น้องจ๋า ข่อยก็อยากสิให้เห็น <laughs> สิเก็บอยู่หม่องนี้ สิเก็บอยู่หม่องนี้อีกเด้อจ้ะ โอ้ย คลิปเจ๊พาเพลินนี่มีแต่แบบว่า ลาสองสามเทื่อเลยจ้ะ แต่บ่ไปจักเทื่อ